วิธีการใช้กล่อง ปรับจาน ติดตั้งจานดาวเทียมด้วยตัวเองนะตัวเอง ใช้แบบกล่อง PSI okx หรืออัน นี้ก็คือ receiver okx กล่องเสียงโทรทัศน์ของเครื่องเนี้ยก็ ใช้สายเหลืองขาวเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วแดงเสียบไปด้วย นะ ต่อไปก็คือเสียบ LNB สาย แต่มัน เสาอากาศดิจิตอลกับจานดาวเทียมไม่เหมือนกัน เสียบกล่อง เสียบทีวี เสียงเครื่องทำงานละ ก็เนี่ย เครื่องมัน ก็จะไม่ เสียบปลั๊กกล่องด้วยไง เครื่องก็จะ เครื่องรุ่นเก่าก็จะประมวลผลช้าหน่อยครับ CPU เครื่อง เสียบกล่อง <coughs> เสียบแล้วดูเลยไม่ได้นะผมใช้รีโมทปุ่มแดงๆเขาจะใช้ปุ่มส้มนะ คนอื่นจะใช้เขาก็จะใช้ปุ่มส้มอันนี้ผมใช้ปุ่มแดง แล้วก็กดเนี่ย info ปุ๊บมันก็จะไม่มีคุณภาพไม่ต่ำกว่า30หรือ ให้มันตรงกับขีดนี้ 4% 5% ขึ้นอย่างนี้อยู่ ต่อไป ก็คือ หัวข้อ การหาสัญญาณแบบ เรายังดู เราก็ยัง ดูไม่ได้ตอน แล้วผมจะให้ จานดาวเทียมมันชัดๆ ปรับ ตรงนี้ก็คือจาน ผมอยู่อย่างเช่นผมอยู่ระยองเนี่ย ต้อง40ภาคตะวันออก ก็หันไปทางทิศตะวันตก
แล้วทางคุณแบงค์ก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่เป็นระยะนะคะแล้วก็มอบหลักฐานบางส่วนเช่นไอ้ซองเอกสารข้อความกล่องกระดาษอะไรต่างๆที่เขาโยนเข้ามาในบ้านคุณแบงค์เปิดออกดูข้างในพบเป็นข้าวของเครื่องใช้เสื้อทหารกางเกงทหารเสื้อพนักงานร้านสะดวกซื้อกล่องกระดาษข้อความที่โกนหนวด
ตั้งหน้าจานต้องไม่มีอะไรมาบดบัง
คือมันจับต้นชนปลายไม่ได้เลยว่าแล้วไอ้ของแบบนี้มันเกี่ยวอะไรกับเขาที่จะต้องเอามาไว้หน้าบ้านเขานะคะก็เลยหอบทั้งหมดไปที่สน.พระโขนงตำรวจก็สืบจนทราบถึงพิกัดที่อยู่ของนายจิ๊บชัยวัฒน์อายุ 34 ปีคนนี้แล้วนะคะทราบว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตนะคะตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปตักเตือนพูดคุยกับผู้ปกครองของเขาเพื่อส่งตัวไปรักษาให้ถูกต้องแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาตำรวจก็ไปพร้อมกับแม่ในจิ๊บไปหาในจิ๊บถึงที่ห้อง
กล่องออกกด exit
แล้วก็ลักษณะตอนพูดคุยกันก็รู้เลยว่าเขาไม่ปกติจริงๆมีอาการป่วยทางจิตมีใบการเข้ารับการรักษาแล้วก็ชอบดื่มสุราเขาชอบคิดว่าตัวเองเป็นผู้กำกับหนังเป็นคนร่ำรวยมีเครื่องบินเจ็ตมีเครื่องบินส่วนตัว
กด
คลั่งไคล้ดารานัก
สปริง ช่อง8
กลับจริงนะเขากลับ
กลัวเสียหน้าที่ทิ้งไอ้ทุยไปแล้วมันไปคว้าน้องสาวมาแทนที่
แต่ข้าว่าเพราะเสียดายไอ้ทุยมากกว่าไม่งั้นไม่เต้นแรงเต้น
ส่งข้อความมาหาสามีขอยืมเงิน 70,000 จะเอาไปใช้หนี้ สามีก็เลยอยากจะ
ช่อง 3 อมรินทร์
ใน5 วันก็
ตลอด
ช่อง 7 PPTV
มองยังไงเอาภาพรวมก่อนจะไปลุงป้อมนะคุณศิระในฐานะนักวิเคราะห์แล้วกันนะฮะตอนนี้ศึกสักโอ้โหกว่าจะได้อภิปราย
เนี่ย ให้บียูนิเวอร์แซลถ้ามันไม่บันทึก ให้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นติดตั้งค่ากดโอเคหรือกด ให้กดโอเคกดตรงนี้ก็ได้กดเมนูออก กด
เรื่องลุงป้อมมากกว่าเรื่องของ
exit
อ้วนแล้วเมื่อวิ่งเขาจะเหนื่อย
So in order to win, he has to stay in shape and practice every day.
เพื่อที่จะมีชัยชนะได้เขาจะต้องรักษาหุ่นและเขาจะต้องฝึกฝนทุก
สำหรับการติดจานดาวเทียม
Of watchfulness, of diligence and faithfulness, that we may also be winners.
เช่นเดียวกันที่เราจะต้องรักษา กัน
See, the number 10 in the Bible is the number of maturity.
เลข10ในพระคัมภีร์คือเลขแห่งการเติบโตเป็นผู้ใหญ่
Spiritual maturity and responsibility is attained through testing and trials.
เนี่ยถ้าเรากดทีซัมซุง
การเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและความรับ
ถ้าเรากด มันภาพไม่ขึ้นเนี่ยกด มันจะเป็นจอฟ้าเนี่ย ให้กดเมนู
See, when we are prepared to go through trials and tribulations,
สำหรับ การติดจานดาวเทียม
เมื่อเราเตรียมตัวที่จะเผชิญกับการทดลองการทุกข์ยากต่าง
นะภาพกระพริบ
without turning back, you are preparing yourself to receive
หันไป ทางทิศตะวันตก
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณต่อ
ด้วยสารพัดมาครบเลยเพราะว่าคนร้ายรายนี้ไม่ใช่เด็กๆ ไม่ใช่วัยรุ่นเป็นคนที่อายุมากแล้วหนุ่มใหญ่น่าจะไปปลายห้าแล้วมั้งน่ะเหตุการณ์
ผลไม้นั่นต้องอร่อยแน่เลย
เนี่ยภาพมันจะก็กระพริบเนี่ย
นายรู้สึกยังไง
ภาพมันก็จะกระพริบเพราะมันเป็นจอแก้ว เพราะมันเป็นเฮิร์ตซ์ความของความถี่ สำหรับการติดจาน นะครับผมจบแค่นั้น